สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้เรามีของเล่นนะฮะเด็ดๆนะครับ มารีวิวกันอีกแล้วนะครับ จากคลิปก่อนๆนะครับ ที่ผมได้รีวิวตัวแลมโบนะฮะ วันนี้เรามากับ Ferrari นะครับ นี่ Ferrari นะครับ สวยงามมากๆครับ มีภายในด้วยนะครับเพื่อนๆ สามารถปิดเปิดประตูได้จากรีโมทนะครับ สวยงามมากครับ มีทั้งหมดนะครับประมาณ สามสี่ สีนะครับ ก็จะมีสีขาว สีแดง สีส้ม สีเหลืองนะครับแล้วก็ในอนาคตมีสีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตให้กันอีกทีนึงนะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ มีแบตเตอรี่ แล้วก็มีที่ชาร์จนะครับ นี่มีให้ครบหมดเลย รีโมท แบตเตอรี่ที่ชาร์จครับ ปุ่มปิดเปิดได้จากรีโมทนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องรีวิวกันเลยดีกว่าครับว่าคันแบบนี้เออคันใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆ สเกลหนึ่งต่อสิบนะครับ ส่วนใหญ่รถที่ขายกันเนี่ยจะเป็นสเกลเล็กๆนะครับ แต่แมดทอยไม่ชอบ เราจะเน้นขายคันใหญ่ครับ เด็กๆชื่นชอบแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ ว้าว ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเราก็แกะกันมาแล้วนะ โอ้โห สุดยอดมากเลย นี่ จริงๆอ่ะรถแรงกว่านี้นะครับ แต่เราต้องไปชาร์จแบตก่อนนะครับ ตอนนี้เราแกะมาก็รีวิวกันเลยนะครับ งามมากๆครับเพื่อนๆนี่ ดูตรงสปอยเลอร์ท้ายนะครับ โอ้โห เท่มากครับ มีห้องเครื่องด้วยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เห็นไหม โอ้เจ๋งกว่าแลมโบตรงที่เขามีห้องเครื่องนี่แหละ แล้วก็เป็นฝาครอบแก้วนะครับ แบบสไตล์ของ Ferrari เขาเลยนะครับ สวยงามมากครับ วันนี้เราสีแดงมารีวิวกันนะครับ สีอื่นก็สวยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองวิ่งกันดูนะครับ โอเค นี่คือปิดนะฮะ สั่งจากรีโมทได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดนะฮะ นี่ปิดเปิด อันนี้ปิด นี่ ซ้ายขวานะครับ มีไฟท้ายด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับ ชื่นชอบนะครับ Ferrari นะครับเนี่ยเดี๋ยวเปิดประตูไว้ก่อน โอเคครับ หากเพื่อนๆนะครับ อยากได้นะครับ Ferrari สุดเจ๋งแบบนี้นะครับ สามารถโทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลย นี่ ศู แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยนะครับ ต้องรีบขอตัวลาก่อนครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากเกรงใจนะครับ พี่ๆลูกค้าเขารอกันอยู่นะครับ โอเค วันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด
Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka.